ค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเนอยู่ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ วันนี้เนมีรถสวยๆนะคะ เป็น Ford Ranger Raptor นะคะ ให้แรงม้าสูงสุดถึง 213 แรงม้า เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าคันนี้นะคะเป็นรถเดิมๆนะคะ ราคานะคะอยู่ที่ 1,709,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีออปชันแล้วก็มีชุดแต่งอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านหน้านะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็น Ranger Raptor นะคะ ก็จะมาอันนี้จะเป็นชุดแต่งนะคะ จะเป็นกระจังหน้านะคะ เป็นตัวหนังสือ FORD นะคะ อันนี้จะเป็นสีดำนะคะ ดำนี้จะเป็นดำกาไฟนะคะ เป็นดำแบบ มันจะไม่ใช่แบบดำด้านไปเลยนะคะ มันจะแบบ เขาเรียกดำกาไฟนะคะ ดำ Raptor นะคะ มันจะไม่ดำสนิทไปเลยนะคะ อันนี้จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะ รุ่นใหม่นะคะนี่ปี 2020 นะคะ ปี 2020 อันนี้จะเป็นไฟแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นไฟนะคะ เป็นไฟแบบไบ LED นะคะ ซึ่งนะคะไฟสูงและไฟต่ำนะคะ จะ อยู่ในโคมเดียวกันนะคะ พร้อมไฟ daytime นะคะ running light นะคะ สำหรับไฟตัดหมอกนะคะ อันนี้จะเป็นไฟตัดหมอกนะคะ ไฟตัดหมอกอันนี้ของเราจะเป็นไฟตัดหมอกเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ แบบนี้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะมีใช้ที่ลากนะคะสำหรับลากนะคะ ทั้งสองฝั่งแบบนี้นะคะ เป็นเทอร์โบคู่นะคะ อันนี้ 213 แรงม้า เทอร์โบ 2 ลูกนะคะ ลูกเล็กลูกใหญ่นะคะ ช่วยกันทำงานนะคะ พร้อมกับโช้คฟ็อกนะคะ ดิสเบรกทั้งหมด 4 ล้อ เดี๋ยวเรามาชมล้อกันนะคะว่าวันนี้นะคะ ล้อของเจ้า Raptor คันนี้ เป็นล้อขนาด 17 นิ้วนะคะ เป็นยาง BF นะคะ อันนี้จะเป็น BF จากโรงงานเลยนะคะ ซึ่งจะเป็นขนาดยาง ก็จะอยู่ที่เป็น 10 อันนี้จะเป็น 17 นิ้วนะคะ 285 นะคะ 70 นะคะ R17 นะคะ ก็จะเป็นลายจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นช่วงล่าง ด้านหน้านะคะ ก็เป็นอิสระนะคะ ปีกนก 2 ชั้นนะคะ ส่วน ส่วนอันนี้นะคะจะเป็น บันไดข้างนะคะ บันไดข้างนี้มันจะ แข็งแรงนะคะ เพราะมันจะเป็นเหล็กแบบนี้นะคะ แบบนี้มันจะแบบ ไม่เรียบไปเลยอะค่ะ มันจะมีแบบขุยๆแบบนี้นะคะ เพื่อให้เราอะ ไม่ลื่นนะคะ เวลาเราแบบ เหยียบลงรถอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็จะมีคำว่า Raptor แบบนี้นะคะ ส่วนถัดมานะคะ คิ้วล้อนะคะ คิ้วล้อนี่จะเป็นคิ้วล้อจากโรงงานนะคะ ก็จะมาเป็นคิ้วล้อขนาด อันนี้จะเป็น 5.5 นิ้วนะคะ สีใหม่นะคะ เป็นสี Performance Blue นะคะ ซึ่งเป็นสีฟ้านะคะ อันนี้ ราคาจะเพิ่มจากสีเดิมๆนะคะ อยู่ที่เพิ่มมา10,000ถ้าเป็นสีดำสีขาวก็จะอยู่ที่ 1,699,000 บาทนะคะ แต่ถ้าเป็นสีฟ้ากับสีเทานะคะ ก็จะอยู่ที่ 1,709,000 บาทนะคะ ด้านหลังนะคะ มีคำว่า Ranger นะคะ เป็น สีกาไฟเหมือนกันค่ะ แบบนี้เลยติดอยู่ด้านหลังนะคะ ซึ่งแสดงสัญลักษณ์ว่าอันนี้จะเป็นเอเวอเรสต์จะเป็น โทษทีค่ะ เป็น Raptor ค่ะ ส่วนกันชนท้ายนะคะ กันชนอันนี้จะเป็นกันชนเหล็กนะคะ จากโรงงาน ค่ะสำหรับกันชนท้ายนะคะ อันนี้จะเป็นกันชนท้ายสีดำนะคะ ตัดกับสี Raptor พร้อมเซ็นเซอร์ถอยหลัง 4 จุดนะคะ นี่ 4 จุด มาพร้อม กล้องนะคะ กล้องถอยหลังนะคะ อันนี้จะอยู่ ใน โลโก้ Ranger นะคะ แบบนี้นะคะ ก็เก็บงานเรียบร้อยนะคะ มองเห็นชัดเจนนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ อันนี้นะคะไฮไลท์เนี่ย Raptor เนี่ยมันจะเป็นโช้คฟ็อกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ โช้คฟ็อกเป็นแบบไหน นี่เลย ช่วงล่างด้านหลังนี่ก็ เป็นช่วงล่างที่จริงๆปกติรถกระบะก็จะเน้นเป็นแหนบใช่ไหมคะ อันนี้ไม่ใช่แหนบนะคะ อันนี้จะเป็นวัดลิงก์ค่ะ ยึด 5 จุดนะคะ เป็นช่วงล่างเดียวกับ Everest นะคะ ให้ดิสเบรกมาทั้งหมด 4 ล้อนะคะ โช้คฟ็อกนี่ก็จะใหญ่นะคะ พร้อมแบบระบายความร้อนได้ดีนะคะ ก็จะทำให้นุ่มแล้วก็เกาะถนนมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ หล่อมาก เดี๋ยวเรามาดูภายในรถกันนะคะว่า มีอะไรกันบ้างนะคะสำหรับออปชันภายในรถนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ เป็น แบบ Alcantara นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถนะคะ นี่ค่ะ หน้าจอก็จะเป็นแบบนี้เลย ปึ๊บ เข้ามา อันนี้เขาก็จะบอกว่าฝากระโปรง เปิดอยู่ แล้วก็น้ำมันในถังเหลืออีก 46 กิโลนะคะ แบบนี้ เราก็กดโอเคโอเคไปนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นปี 2020 นะคะ จะมี lane keeping แล้วนะคะ เตือนเวลาขับ ออกนอกเลนนะคะ แบบนี้ ถ้าเราไม่ใช้เรากดตรงนี้นะคะ จะมีปุ่มกดอยู่ตรงนี้เอเวอเรสต์ก็เหมือนกันนะคะ กดตรงนี้เหมือนกัน กดปั๊บ มันก็จะหายไป แต่ถ้าเรากดจะใช้งานนะคะ ก็ ขึ้นมาแบบนี้ ระบบนี้นะคะทำงานความเร็วที่ เริ่มต้นตั้งแต่ 64 กิโลเมตรขึ้นเป็นต้นไปนะคะ ถึงจะทำงานนะคะ มีในส่วนของ Cruise Control นะคะ ปุ่ม Cruise Control ล็อกความเร็วนะคะ ตรงนี้นะคะ พร้อมกับ พวงมาลัยแบบ Paddle Shift นะคะ ก็คือเปลี่ยนเกียร์บนพวงมาลัยนะคะ จะเป็นเครื่องหมายบวกฝั่งนี้นะคะ ฝั่งขวา ส่วนฝั่งซ้ายก็จะเป็น ลบนะคะ ก็คือลดเกียร์นะคะ ก็จอนะคะเป็นจอขนาด 8 นิ้วนะคะ ก็ สามารถสั่งโทรเข้าโทรออกนะคะ บนพวงมาลัยได้โดยที่เราไม่ต้องไปละสายตาหาโทรศัพท์มือถือเรานะคะ เพียงแค่เราเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ ไว้ที่จอนี้นะคะ ก็จะทำการสั่งการด้วยเสียงนะคะ เพื่อโทรเข้าโทรออกแบบนี้นะคะ รับสายนะคะ ก็จะทำให้ ดีขึ้นนะคะ นี่เลยเดี๋ยวเรามาดูกระจกนะคะ กระจกข้างหลังนะคะ ก็จะตัดแสงอัตโนมัตินะคะ นี่ค่ะ จะเป็นจุดดำๆตรงนี้ เวลามีไฟส่องมาข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นแสงสีฟ้าๆนะคะ เพื่อลดการแบบ เพื่อลดอาการในส่วนของเวลาเรามองแล้วมันแสบตานะคะ คอนโซลค่ะ นี่นะคะคอนโซลก็จะเป็นคอนโซลนะคะ สีดำนะคะ ซึ่งก็จะเป็นคอนโซลหุ้มหนังนะคะ พร้อมกับเดินด้ายนะคะ เป็นสีฟ้าแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูปุ่มนะคะ รุ่นนี้นะคะก็จะเป็นปุ่ม start แบบนี้ มีปุ่ม start นะคะ ส่วนเกียร์นะคะ ก็จะเป็นเกียร์แบบ 10 speed นะคะ เกียร์ก็จะเป็นแบบนี้ โหมดก็จะมี เป็น ขับเคลื่อน2ล้อนะคะ two high นะคะ แล้วก็ขับเคลื่อน4ล้อแบบ 4 high นะคะ ความเร็วไม่เกิน 120 ก็คือสามารถเปลี่ยนได้นะคะ ส่วน 4 low นี่นะคะ ก็เราต้องหยุดรถก่อนนะคะ แล้วก็เข้าเกียร์ไปที่เกียร์ N นะคะ แบบนี้ ถึงจะปรับได้นะคะ เป็นโหมดขับเคลื่อน4ล้อนะคะ อันนี้ก็จะมีปุ่ม ระบบช่วยลงทางชันนะคะ กับ อันนี้จะเป็นล็อกเฟืองท้ายเป็นไฟฟ้านะคะ พร้อมกับปุ่มนี้นะคะ จะเป็นระบบป้องกันการลื่นไถลนะคะ ปุ่มนี้ถ้าเกิดว่ารถติดหล่มเราก็สามารถกดออกได้นะคะ สำหรับใช้งานปกติก็เปิดใช้งานไว้ปกตินะคะ ส่วนวิทยุก็สามารถ ใส่ CD ได้1ช่องนะคะ แล้วก็เปิดวิทยุได้นะคะ แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธฟังเพลงผ่านโทรศัพท์มือถือผ่านระบบอินเทอร์เน็ตได้นะคะ นี่ค่ะ เบาะหนังของเรานะคะ Raptor เนี่ยจะเป็นเบาะหนังแบบหนังกลับนะคะ ซึ่งจะเป็นเบาะหนัง Alcantara นะคะ ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะคะ ก็จะเป็นได้นะคะ เป็นสีน้ำเงินออกฟ้าๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นหนัง Alcantara นะคะ ซึ่งก็จะเป็นหนังกลับนะคะ หนังกลับอันนี้เราใช้อยู่ในรถแข่งนะคะ ที่ต่างประเทศนะคะ เรานำมาใช้ใน Ranger Raptor เราด้วยนะคะ อันนี้นะคะ เวลาเรานั่งเนี่ยค่ะ มันจะดูดนะคะ ดูดกับเสื้อดูดตัวเราเนี่ย มันจะทำให้ เวลาเราขับความเร็วสูงๆ หรือเข้าโค้งอย่างเงี้ยค่ะ เราจะไม่เหวี่ยงไปตามตัวเบาะนะคะ ไปตามเบาะนะคะ หรือออกนอกเบาะไปนะคะ ส่วนด้านหลังก็กว้างค่ะ นั่งสบาย เป็นหนังกลับเหมือนกันนะคะ เป็น Alcantara เหมือนกันนะคะ Alcantara สังเกตว่าเราจะ ใส่ไว้สำหรับตรงผิวที่เราสัมผัส เช่นตรงหลังกับ ตรงนี้นะคะ ที่เป็นขานะคะ แบบนี้ โอ้วันนี้ฝนตกแล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูรอบๆคันกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นกุญแจนะคะ กุญแจของเรานะคะก็จะมีคำว่า Raptor นะคะ พร้อม ปุ่มเปิดล็อกกับล็อกรถแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมี QR code มาให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย Ford Ranger Raptor คันนี้นะคะ ก็รับรองว่าคุ้มนะคะ คุ้มแล้วโปรโมชั่นนะคะ ตอนนี้ก็ขับฟรี 90 วันนะคะ ตอนนี้ สามารถสอบถามรายละเอียดมาได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนะคะ 083-982-5161 นะคะ นี่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่กดเข้ามาชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปนะคะ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย